เอาเอาครับผมเผื่อน้องคริสจะเอาที่คีบมาคีบเข้าปากดูครับ <laughs> อันนี้ที่คีบครับอ่าเผื่อใช้นี้จะได้ไม่ร้อนนะ โหดังสู้ซ่าสู้ซ่าเลยนะ
เชฟครับเวลาเบคอนมันซ้อนๆกันแบบเนี้ย เราต้อง เราไม่จำเป็นต้องทำแบบที่ผมทำอยู่ไหม โอเค มันก็จะหายเองโอเค
อ๋อมันจะคลายเอง
มันจะคลายเอง
เสิร์ฟเลยได้ไหม โอ้น่ากิน ลองโชว์สิลองโชว์ดิ
เยี่ยม น้องบอกเยี่ยม โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
อ๋อให้มันเริ่มกรอบปกติชอบกินแบบกรอบหรือว่าแบบนุ่มๆแสดงว่า
ชอบแบบกรอบเลยครับ อาจจะต้องรอนานหน่อย
เข้มๆเลยใช่ไหมฮะ อืมหอมมาก
ผมอยากแบบว่าเพิ่มเสียงดนตรีอันนี้ได้ไหมอ่ะ
เอ่อขอพี่ตามครับผมขอขอเสียงเวทีขึ้นนิดนึงครับผม
รู้สึกสนุกขึ้นนิดนึง
เฮ้ยเหมือนแบบเราอยู่รายการทำอาหารจริงนะ
ครับผม
ปกติรายการทำอาหารก็ ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่เบคอนลงไปนะ
ตอนนี้ผมเห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาก อ่ะ อีกสักแป๊บนึงอีกสักแป๊บนึงอีกสักแป๊บนึงผมขอให้มันแดงกว่านี้อีกหน่อย
เฮ้ยแต่แบบกำลังมานะ กำลังมาแล้วนะ น้ำมันกำลังมาแล้วนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยใส่แล้วใส่หอมใหญ่
ใส่หอมใหญ่
ไม่ต้องหมด
ปกติจะใส่ตามความชอบ
อ่า
ถ้าเราชอบกินหัวหอมเยอะๆเราก็ใส่เยอะๆแต่ส่วนผมแค่นี้พอ
ใช่ อ่าเขาชอบมาก
ไม่
อ๋อโอเค อืม หอมสุดๆ
แล้วก็ใส่อะไรครับ
ใส่ใส่นี่เลยครับ
ใส่ใส่กิมจิแล้วเดี๋ยวใส่ชีสน่าจะตอนท้ายใส่ข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวใส่
มานี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูมานี่เร็ว มานี่ผมถ่ายให้ดู เฮ้ยผมคิดเงินนะผมคิดเงินนะ นี่นะนี่ โอ้หน้าหน้าเจี๊ยมากหน้าอีทมากดู นี่คนนี้เหลือนี้ น่ากินกว่ากันนะ เอ๊ะหรืออันนี้อ้าว เอามาห้าร้อยนะเจอกันหลังเวที นะฮะ นะแน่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 อย่าอย่า อันนี้คือซอส
ซอสปรุงรสครับ
อันนี้รสอะไรครับผม
น่าจะเป็นรสเค็ม
โอเค โอ้ยน่ากินมากเอาจริง เดี๋ยวเชฟจะใช้ไฟเนี้ยจุดปืนแล้วก็พู
ไฟแดง
อ๋อ โห น่ากินจริง ชิมครับ อืม อืม บอกเขาไปว่า
อร่อย
อ่า
นี่คือเมนูตามใจเชฟ
แล้วตักใส่ถ้วยนะฮะ
เลือกได้เลือกได้ต้นหอม
อ๋อต้องใส่ถ้วยตรงนี้ก่อน อ๋อ
เมนูไร้สีเขียว
ต้องมีการอัดด้วยนะฮะ แสดงว่าชอบจริง <laughs> ฟังไว้นะฮะ น้องคริสชอบเบคอนนะครับผม นะฮะ เบคอนเยอะๆ It's very good นะ อ่า
แล้วเดี๋ยวเราก็จะโปะลงไปตรงนี้เหรอครับอ๋อนึกว่าที่วางกระทะ
<laughs> เหมือน เหมือน
โอเคครับ
คว่ำลงไปไม่ไม่ไม่คว่ำโต๊ะนะ อ่า ได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้หนึ่งฮาเลย อ๋อ พักก่อน
ต้องละลายชีสต่อ แต่ตอนนี้หน้าผมละลายแล้ว อ่ะยังไงอีก
ผมนะ
เดี๋ยวตกรถเดี๋ยวตกรถเราไม่ทิ้งกัน
โอเค
แล้วก็คนให้ละลาย
ครับผม อ่ะผมถือให้ผมถือให้จะได้จับจับกระทะ ปกติชอบกินชีสไหมครับ
ชอบมากครับ
นั่นไง เอาเบาไปผมนึกว่าเบาไป โอ้น่ากินจริงผมบอกเลย เห็นแล้วหิวอ่ะ ลองโยนให้น้องๆเขากินไหมแล้วให้โยนกลับมา
น่าจะลวกนะ
<laughs> โอ้โห ถ้าสมมุติคริสเปิดร้านอาหารไปกินกันไหมครับ อ่า ไปไหม
เปิดอยู่แล้ว
เอ้ย ได้ไปดูเพิ่มแล้วดิ
ครับผม
ไอ้ยา แต่ว่าดูดวงแม่นนะเนี่ย ผมถามตรงๆหิวไหมครับ
อะไรนะฮะ
ถามตรงๆหิวไหมฮะ
หิวแล้วอ่ะไม่เคยอยากกินอะไรที่ตัวเองทำมาก่อนเลย
เฮ้ยสวยมาก
อันนี้ดูดีมากครับ
เอาจริงนะ สวยจริง
อ๋ออันนี้คือ burn เหรอฮะ ครับ
เฮ้ยลองให้น้องเขาทำไหม ไอ้ มาแล้วมา ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเชื่อเชื่อเชื่อพี่ ไอ้ โอ้ย
โอ
เฮ้
้
ย เฮ้ยสวยมากสวยมาก เฮ้ยหมูมา
โอเคครับ
มาว่ะสวยจริง
อยากเก็บรูปไว้มันสวยครับ
อ่าแท็กแท็กด้วยนะฮะแท็กแท็กด้วยนะครับ ไอ้ เออไม่ต้องปามือถือขึ้นมานะครับผม ปามาผมก็ไปขายนะ นี่ โชว์เขาหน่อย ไอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตะคริวขึ้นโอ๊ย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 งอเยอะไปหน่อยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหสวยงามสวยงาม อันนี้เป็นสาหร่ายเกาหลีนะฮะบอกเลยว่าอร่อยมากๆผมกินบ่อยมากๆนะฮะ
ชื่อสาหร่ายว่า
สาหร่ายเกาหลี
โอเคข้างๆด้วยข้างๆด้วย
นี่ใช้ได้เลย ไอ้ยะ
อ่ะ
หน้าตาดีเหมือนคนทำเลยนะครับผม
เรียบร้อย
นะฮะ
ครับผม
อ่ะเรียบร้อยแล้ว ต่อไป
ทีนี้ช่วงเวลาต่อไปคือช่วงเวลากินแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค
เราก็จะได้ชิมฝีมือ